Eli, get out of there. Get a fork to get watermelon. Go get a fork. There's nothing in there.
บักเขือลูกใหญ่มากพี่น้อง นะ มันจะลูกใหญ่ๆอ่อนๆเลยเนี่ยในขาวๆอยู่ มะเขือมะเขือ นะ ซุ่มไปก่อน จะแซ่บบ่ ใส่ข้าวคั่วนำเด้แซ่บแฮงมากินบาดนี้ มึงเนี่ย ซุปมะเขือมันนี่เอามาแต่หลังบ้านมึงเนี่ยข้าวเหนียวก็ยังฮ้อนๆอยู่ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน แล้วก็ ซุปมะเขือคือจะเบิ่งล่ะอยู่ครกข้างๆแล้วก็มีผักนำมึงเนี่ยมีถั่ว ถั่วมาแต่หลังบ้านเด้อ หวาน สดคัก เอาช้อนมานำ เนี่ยเป็นแต่แซ่บบ่
Yeah? Oh, I see. Sorry.
สามีก็เป็นบ้าพี่บอกพี่น้องเอ้ย สโลเสเลหลายมาเด้อมาเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บอีหลีเลย แซ่บนาวสองลูก ส้มเผ็ด ใส่ข้าวคั่วนำ หน่อไม้ต้มมา เต้นละบัดทีนี้หน่อไม้ต้มเต้น ตายแล้วก็ยังเต้นอยู่ แซ่บแฮง ป๊าด หิวข้าวแห้งเบิ่งข้าว ตั้งแต่วันพฤหัสบ่ได้กินข้าวนะ กินตั้งแต่ข้าวโพด คุณสามีไปเอาข้าวโพดมาให้อยู่ ทุ่งนาแม่ย่าอยู่นาแม่ย่า สะเดา แซ่บ ใส่ผักชี ใส่สะระแหน่ ใส่ผักหอมใบเลื่อย เอามาแต่หลังบ้านเบิด คำสุดท้าย คำใหญ่ๆ เนี่ย คำสุดท้ายพะนะวะ อิ่มแฮงพี่น้อง บ่จับ เดี๋ยวจะไปกินต่อ หมากแตงก็ยังอยู่ สะเดาก็ยัง ก่อนสิไปก็ฝากกดติดตามให้ด้วยพี่น้อง ถ้าผู้ใดแวะเข้ามาก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามเนาะ แล้วพ้อกันคลิปหน้า มื้อนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย